สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ มิสเตอร์เท่ง Channel อยู่กับทีมงานของเรา RTD MC ทุ่งสงนะครับ กับ meeting รวมทีมไปขับรถเล่นกันในวันหยุด One Day Trip ที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชกับบรรยากาศฟินๆ แต่เดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่ feel ของแก๊งของเรานะครับ แก๊งเรามันต้องอย่างนี้
รถเรากำลังมีปัญหารถไอเตือนที่อะไรไม่รู้
เฮีย
ตอนนี้เราสึกก่อนเพื่อมั้ง
รู้สึกเอือด
ได้เหรอ เมียไป
เมียไปแล้ว ก็ออกเดินทางกันต่อนะฮะกับ RTD นะฮะ มุ่งหน้าสู่อำเภอสิชลนะฮะ จุเรเยสของเรานะฮะ
เราเตรียม90สาเหตุเกิดจาก
ไม่แน่ใจกัน ทีมงานของเรามีปัญหานะฮะ รถไฟเครื่องโชว์นะฮะ
วัดอะไรรอยเนี้ย ตอนนี้นะครับ รถเรากำลังมีปัญหารถพี่โตนะครับ ไปเตือนที่อะไรไม่รู้ ขับได้แค่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันนะครับ
สีเจนไม่ได้ไปแล้วนะครับ
อันนี้เสื้อมันโค้งมาอยู่
ก็เดินทางกันต่อนะฮะเปลี่ยนแผนไปร้านใกล้ๆนี้กันแทนนะครับผม ก็โอเคนะครับเดี๋ยวถึงร้านเดี๋ยวเราค่อย ถ่ายภาพถ่ายอะไรให้ชมกันนะครับตะกี้เกิดอุบัติเหตุกับรถพี่เขาหน่อยหนึ่งฮะไฟเครื่องมันโชว์ครับผม โอเคครับเดี๋ยวถึงร้าน เจอกันที่ร้านอีกทีครับ เรามาเที่ยวทะเลท่าศาลากันแทนนะฮะ ตอนนี้อยู่ในร้านแล้วฮะไม่รู้ชื่อร้านว่าร้านอะไรนะฮะ เดี๋ยวขึ้นซับให้ด้านล่างก็แล้วกัน ครับผม ชมร้านกันดีกว่า ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ร้านสวยมากเลยนะเล็กๆแต่ว่าอยู่ในเวิร์กตรงนี้สวยมากเลยโอเคงั้นเดี๋ยวไปชมร้านกันดีกว่าครับ
อยากให้เลย
จุเลเยตว่าเบอร์มั่งความรู้สึก
มันหลอดละนิดอยู่ไป
ตอนนี้เห็นดูปิโต้
แล้วซึ่ง
เดี๋ยวมีอะไร เร่งอะไรกับเมียไหม
ไม่เป็นห่วงเมียนะเมียขับรถพาลูกไปโรงพยาบาลเนาะพ่อสู้จนปีมาเดียวเลย
เมีย ปิดหลัง เจอกันที่บ้านนะครับ
ก็เดินทางกลับกันนะครับผมกับ RTD นะฮะ ไมแก๊งของเรานะฮะ จากแพลนเดิมที่จะไปสิชนนะครับ ก็กลายเป็นว่ามาท่าศาลากันแทนนะครับผม ก็ตอนนี้ เดินทางกลับทุ่งสงกันนะครับส่วนตัวผมก็ ยาวกลับบ้านเลยนะฮะ เฮีย ยางรถระเบิดนะฮะ ตุ้มเลย